ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็เดินดูรังมดแดงนะคะ ทีนี้มาเจอรังเก่า รังใหญ่มากเลย แต่มันเป็นรังที่แบบเขาร้างรังแล้วเนี่ย แล้วทีนี้รังเขาก็ยังคงสภาพดีอยู่นะ แต่ว่าใบที่หุ้มรังน่ะ มันจะ ก็คือมันจะแห้งหมดแล้วอะนะ แต่ตอนนี้มดแดงเขาก็ออกไปหมด ก็จะมีมีบางส่วนที่ไต่แต่มาเล่นแต่มาหากินนะคะ ก็จะวนเวียนมาที่รังนะคะ ก็ไม่กี่ตัวนะ ก็ประมาณว่าไต่หาของกินเหมือนไต่ต้นไม้ทั่วไปนะ แต่รังนี้คือร้างไปแล้วนะคะ ว่าจะร้างด้วยสาเหตุอะไรนี้ก็ไม่รู้นะคะ สภาพของรังเขายังสวยอยู่เลย เก่งนะคะเนี่ย มดแดงเนี่ยสามารถสร้างรังได้ รังใหญ่ด้วย เนี่ย ดูวิธีการ ทำอะไรนะเขาเรียกว่าชักใยหรืออะไรที่เป็นสีขาวๆอ่ะ นะ มันคล้ายๆกาวอ่ะ เขาเอามาประติดประต่อนะ กันแดดกันฝนกันลมนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยใบข้างนอก ก็พากันจับยัดไปข้างในได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เก่งมากเลยเนี่ย อันนี้เอาใบใหม่มาแปะรังเก่าทำไม เอ๊ะ หรือว่าจะซ่อมแซมรัง หรือว่าจะซ่อมแซมแล้วกลับมาใช้อีก เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาเอาใบใหม่มาแปะนั่นแหละสามใบล่าสุด โอ้ยอย่าทำดีกว่า โอ้ แล้วมดแดงที่มาอยู่ในรังก็คือ ไม่ได้มาเล่นหรืออะไรนะ มาซ่อมรัง มาซ่อมรัง สงสัยจะกลับมาใช้อีก อ๋อ ก็มารู้เอาตอนที่เห็นใบใหม่มาแปะรังเนี่ยแหละ โอ้ยงั้นไม่ทำหรอก ให้เขาซ่อมรังไป เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้ แล้ว แล้วผัก โอ้ย นู่นนู่นนู่น นู่นรัง มันมีรังเล็กอยู่ใกล้ๆกัน แสดงว่าเขาขน ขนย้ายจากนี่ไปไว้นู่น แล้ว โอ้ แล้วก็จะมาทำ มาซ่อมรังนี้เนาะ ว่ารังนี้ดูๆแล้วก็เหมือนอายุมันจะเยอะเนาะ แล้วเขาก็พากันออกไปเนาะ ใบก็แห้งหมดแล้ว อ๋อ พอเขาซ่อมเสร็จเขาก็จะกลับมาอยู่รังนี้ อ้าว ไม่รู้นะเนี่ย อ่า อันนี้ อันนี้คือ คือสังเกตเอานะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ ค่ะ สังเกตเอาแล้วเอามาวิเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรเนาะ อาจจะแบบว่ามันแน่นเกินไปก็เลยอยากขยายรังหรืออะไรนะคะ โอ้ ถ้า ถ้าเราไม่ ไม่แหย่รังมดแดงเลยเนี่ย เราจะรู้นะว่ารังมดแดงจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะขยายใหญ่ขนาดไหนนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือแบบไปแหย่รังเขานะ เอาไข่นะมาทำกับข้าวมากิน แล้วทีนี้พอรังเขาแตกปุ๊บเขา เขาก็ย้าย เขาก็เปลี่ยนที่ใหม่ ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย รังเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ โอ้ ค่ะ วิเคราะห์ อ่า วิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ จากการสังเกต ก็คือถ้าเป็นรังเก่านะคะ เขาจะพากันย้ายออก แล้วก็จะมีมดแดงบางตัวนะ หลายๆตัวแหละ กลับมาซ่อมรัง โดยเอา ด้วยการเอาใบเขียวใบใหม่มาแปะนะคะค่ะ เพื่อนๆคะ ขออนุญาตนะคะ ก็เมื่อกี้มีมอไซค์ผ่านนะคะ ก็เลย อ่า หยุดเสียงพากย์ก่อน <laughs> ต่อเลยค่ะ ก็มาแปะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ใครๆ ใครๆ โอ๊ย ขออนุญาตค่ะเพื่อน แต่ว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมามาเห็นก็คือรู้แล้วว่ามันเป็นรังเก่านะคะ ถ้าไม่มีใครมาทำอะไรนะ ถ้าไม่มีใครมาแย่ดูมาแย่เล่น เดี๋ยวดิฉันจะกลับพากลับมาดูนะคะ ว่ารังที่เขาซ่อมขึ้นมาใหม่เนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ